กินข้าว กับทำบุญ สองอย่างนี้เป็นของคู่กันเลยนะ หรือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ สำหรับชาวพุทธ ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธไทยนะ ชาวพุทธพม่าชาวพุทธลังกานี่ก็ เหมือนกันเลย คือ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนอกจากกินข้าวแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาโอกาสทำบุญ กินข้าวนี่ มันช่วยหล่อเลี้ยงบำรุงกาย ส่วนบุญเนี่ยนะ ช่วยหล่อเลี้ยงบำรุงใจนะจะเรียกว่าเป็นอาหารใจก็ได้ ทีนี้ทำบุญ ที่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยชาวพุทธ ขาดไม่ได้เนี่ยนะ จะเรียกว่ามันกลายเป็นลมหายใจก็ได้ อยู่ที่ไหนเนี่ยนะก็ต้องทำบุญ เคยไปพบนะคนไทยในญี่ปุ่นแล้วก็ในหลายประเทศ เขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้ย ดีใจนะ ที่ได้เห็นพระแล้วก็จะได้ทำบุญ ที่จริงทำบุญนี่ไม่เป็นต้องทำกับพระก็ได้นะ ทำกับใคร มันก็เป็นบุญได้เหมือนกันถ้าทำถูกทำเป็น อันนี้ถึงทำบุญเนี่ยนะ คนไทยส่วนใหญ่นะ ก็มองว่านะหรือเข้าใจว่าเนี่ยหมายถึงการให้ทาน ทำบุญ กับการให้ทานนี่เป็นของคู่กันเลย และที่การให้ทานเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะเพราะว่า มันทำให้เกิดสุข มีพุทธพจน์กล่าวว่าเนี่ยบุญ เป็นชื่อของความสุข ความสุขที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้หมายถึง สุขเพราะว่าได้ทรัพย์ ได้โชค ได้ลาภนะ เท่านั้นนะ ที่ดีกว่านั้นนะก็คือ ความสุขทางใจ ความสุขทางใจ อันได้แก่ความปิติความปราโมทย์ ความเบิกบานใจ เวลาเราให้ทานเนี่ย ถ้าให้ทานคนที่เราศรัทธาเนี่ยก็เกิดปิติปราโมทย์ หรือถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ที่เราศรัทธาแต่เป็นผู้ที่เรามีเมตตา อยากช่วยเหลือ เมื่อเราให้ จิตใจเราก็มีความสุข บางคนสุขเพราะว่ามีความหวังว่าบุญนั้นจะ ส่งผลให้ได้ โชคได้ลาภนะ หายป่วยหายไข้ อันนั้นก็ดีอยู่นะแต่ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ เป็นเรื่องอนาคต แต่ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะก็คือ ใจที่ผ่องใสเบิกบาน และถ้าหากว่าวางใจเป็นนะ มันจะช่วยลดความโกรธ ช่วยลดความโลภ เพราะว่า อานิสงส์อย่างหนึ่งของบุญนะคือ ช่วยลดความตระหนี่ ความตระหนี่คือความหวงแหน ธรรมดาคนเราก็ หวงแหนทรัพย์ ไม่อยากจะแบ่งไม่อยากจะปัน แต่ยิ่งหวงแหนเท่าไหร่เนี่ยยิ่งก็ยิ่งมีความทุกข์ง่าย เพราะว่า ของที่เรามีเนี่ย ในที่สุดมันก็ต้อง เสื่อมต้องเสียต้องสูญต้องหายไป และถ้าเราหวงแหนยึดติดมากเนี่ย มันก็จะเกิดความทุกข์ใจ นะเมื่อ เกิดความสูญเสียขึ้นมา แต่ที่จริงเนี่ย ความตระหนี่นี่มันก่อให้เกิดทุกข์มากกว่านั้นนะเพราะตระหนี่กับโลภเนี่ยเป็นของคู่กัน หวงแหนทรัพย์มันก็เกิดโลภคืออยากได้ทรัพย์เพิ่ม ถ้าจิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยความโลภ ความอยากได้ นะ ก็มีความสุขยากนะ เพราะว่า เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด ถ้าไม่ได้ก็ทุกข์ หรือได้แล้วนี่ก็ยังทุกข์อยู่นะเพราะว่า มันได้น้อยไป เราได้คนอื่นก็ได้ ก็ทุกข์เหมือนกันนะ หรือยิ่งคนอื่นเขาได้มากกว่าด้วยเนี่ยยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ คนสมัยนี้จำนวนมากนะไม่ได้แค่อยากรวยนะ แต่อยากรวยกว่าด้วย คือรวยเฉยๆไม่พอนะ ถ้ารวยแล้วแต่คนอื่นรวยกว่านี่โอ้ย ไม่มีความสุขเลย เป็นเศรษฐีร้อยล้านแต่ เพื่อนหรือว่าคนอื่นที่รู้จักเขาเป็นเศรษฐีพันล้านเนี่ย จะเป็นจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเลย เพราะนั้นก็อยากได้เพิ่มอยากมีให้มาก อันนี้มันเกิดจาก การที่มีความตระหนี่อยู่ในใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความโลภ ถ้า ปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจมันก็จะเกิดแต่จิตที่คิดจะเอานะ จิตที่คิดจะเอานี่ มันเป็นจิตที่หาความสุขได้ยาก ได้เท่าไหร่ก็ ไม่พอใจ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่พอใจนะ มันก็มีแค่สองอย่างนี้แหละสำหรับคนที่ มีจิตที่คิดแต่จะเอา ไม่ได้ ก็ไม่พอใจ ได้ ก็รู้สึกไม่พอ อยากได้อีก แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะจากจิตที่คิดจะเอาเป็นจิตที่คิดจะให้ หรือจิตที่พร้อมจะให้เนี่ยโอ้ จิตมันจะผ่องใสมากมันจะมีความสุขได้ง่าย ใครเขามีมากกว่าเราก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เสียใจไม่ได้อิจฉา เขามาขอก็ยินดีจะให้แม้ว่าเขาจะมีมากกว่าแต่เรา ก็ยินดีให้นะเพราะว่า ให้แล้วมีความสุขนะ อันนี้แหละนะคือ การทำบุญแหละนะ คือทำแล้วเนี่ยเกิดสุขนะสุขที่ใจ เศรษฐีในสมัยพุทธกาลบางท่านนี่นะ ตั้งปณิธานไว้เลย ถ้ายังไม่ได้ให้ทาน ก็จะยังไม่กินอาหารไม่ดื่มน้ำนะตั้งปณิธานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนี่ ทุกเช้าเลยนะก็จะให้ทาน ให้ทานก็คือสละทรัพย์สละสิ่งของ นะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ นะไม่ใช่เฉพาะ ถวายให้กับพระเท่านั้น นะ ถ้าเราตั้งปณิธานแบบนี้นี่นะมันจะช่วยขัดเกลาจิตใจนะ ให้ จิตของเราเนี่ย ไม่ใช่จิตที่คิดจะเอาแต่เป็นจิตที่คิดจะให้ หรืออย่างน้อยเนี่ยมันก็มีความสมดุลนะ ระหว่างการเอา กับการให้ ธรรมชาตินี่ ไม่มีอะไรเลยนะ โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่คิดแต่จะเอาอย่างเดียว แต่ว่าให้ด้วยต้นไม้เนี่ย ตั้งแต่เป็นต้นกล้าแล้วเนี่ย ไม่เพียงแต่ดูด อาหารจากดินแต่ว่าก็ยังทิ้งใบ ทิ้งกิ่งให้เป็นปุ๋ยคืนสู่ดินด้วย นอกจาก รับน้ำ จากธรรมชาติจากดินแล้วก็ ก็ยังคายน้ำคืนสู่ธรรมชาติ กลายเป็นฝนนะตกลงมาสู่ดิน เรียกว่า ต้นกล้าแม้เพียงเล็กเป็นต้นเล็กๆนี่ก็รู้จัก รับแล้วก็รู้จักให้ นะคนเราก็เหมือนกันนะจะเป็น จิตใจเจริญงอกงามชีวิตจะ ผาสุกได้เนี่ย นอกจากรับแล้วต้องรู้จักให้ นะ เรารับมาเยอะแล้วถึงเวลาเราก็ให้ให้มากๆจนกระทั่งจิตเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจิตที่คิดจะเอานะแต่เป็นจิตที่คิดจะให้พร้อมจะให้ แล้วอย่างที่บอกนะ ไม่จำเป็นต้อง ให้หรือถวายพระก็ได้ กับคนที่เดือดร้อน นะเราก็ มีจิตอยากจะแบ่งปัน อย่าง วันนี้ก็นะมีญาติโยมนะพร้อมใจกันมา เพื่อที่จะทำบุญนะ จะรู้ตัวว่าเป็นทำบุญหรือไม่ก็ตามแต่คือการทำบุญนั่นคือการ ให้ทุนนะ การศึกษากับนักเรียน นะที่บ้านกุดโงงแล้วก็บ้านตาดรินทอง นะซึ่งก็ เป็นนักเรียนที่ส่วนใหญ่ก็ขาดโอกาส เราก็มาเพิ่มโอกาสนะโดยการให้ทุน สำหรับการศึกษา นะ ซึ่งนอกจากจะ เป็นประโยชน์กับ ผู้รับแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ให้ด้วยผู้ให้ก็ ก็ได้มาเห็นสภาพ ของ การศึกษาในชนบท ได้ความรู้ แล้วก็ ยังได้ความปิติปราโมทย์นะจากการที่ได้ทำประโยชน์ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ทุกข์ยากหรือผู้ที่ขาดโอกาสมากกว่า นะอันนี้มันคือสิ่งที่ควรจะมีมากๆนะใน สังคมไทย ซึ่งก็ทำได้โดยการ สำนึกว่านี่ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะ การทำความดี ย่อม มีผล หรืออานิสงส์ แต่ว่าผลและอานิสงส์นี่ ก็จะแตกต่างกันไปนะ ตามประเภทของความดี ความดีบางอย่าง มีอานิสงส์น้อย ความดีบางอย่างมีอานิสงส์มาก อย่างเช่นพระเจ้าตรัสว่าเนี่ย การบูชายัญเนี่ยหรือว่าการฆ่าสัตว์เพื่อบูชาเทพเจ้าเนี่ย ซึ่งเป็น สิ่งที่นิยมทำกันนะสมัย ก่อนพุทธกาลหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนะในประเทศอินเดียก็ยังมีการ ทำ พิธีบูชาแบบนี้อยู่ การทำแบบนี้เนี่ยมีผลน้อยกว่าการให้ทานแก่ผู้มีศีล อย่างที่เราทำในเช้านี้นะ แต่พระเจ้าก็ตรัสอีกว่านะการให้ทานแก่ผู้มีศีลก็มีอานิสงส์น้อยกว่า การ สร้างวิหารหรือเสนาสนะ แก่ภิกษุ นะทั่วจตุรทิศ ก็คือถวายวิหารแก่สงฆ์ ไม่ได้เจาะจงกับ ไม่ได้เจาะจงให้กับพระรูปใดรูปหนึ่ง อันนี้ มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานแก่ผู้มีศีล ซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะว่าการสร้างวิหารหรือเสนาสนะนี่มันต้องใช้ทุนใช้รอนใช้กำลังเยอะ การให้ทานแก่ผู้มีศีล ใช้เงินใช้ทองหรือว่าใช้ความเพียรพยายามน้อยกว่า แต่พระเจ้าก็ตรัสว่านะแม้แต่การสร้างวิหารแก่ สงฆ์จากจตุรทิศ ก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการ นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หรือเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ อันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยนะ แค่ อาศัยใจน้อม จะน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ศรัทธาอย่างเดียวนะมันต้องเห็นนะว่า พระรัตนตรัยเนี่ยมี มีคุณ ถ้าหากว่า ไม่เห็นคุณ ของพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยมันก็ การน้อมน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมันก็ยังไม่ ไม่เต็มหัวใจนะ อย่างบางคนปากก็บอกว่านับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแต่ใจเนี่ยนับถือเงินทอง นะ เอาทองเอาเงินเป็นใหญ่ มากกว่า พระรัตนตรัยอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่า มีศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง แต่ถ้ามี ศรัทธาในพระรัตนตรัยนี่ ถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนี่ก็ถือว่าได้อานิสงส์มากนะ แต่แม้จะมากก็ยังน้อยกว่าการสมาทานศีลห้านะ สมาทานศีลห้านี่ เพราะว่า มันเป็นการปฏิบัติแล้วมันไม่ใช่แค่ ความศรัทธา มันต้องปฏิบัติ ด้วย การกระทำและคำพูด ซึ่งต้องอาศัยใจนะที่ลดละ นะโลภโกรธหลงนะ เพราะถ้าใจยังมีโลภโกรธหลงเยอะเนี่ยมันก็ สมาทานศีลห้าก็สมาทานได้แต่ปากแต่ว่า ถึงเวลาก็ไม่ได้ทำจริงเนี่ย เห็นเงินใครอยู่ข้างหน้า ถ้า ไม่มีคนอยู่แถวนั้นก็หยิบใส่กระเป๋า หรือว่า เห็นเงินเห็นทอง เพชรนิลจินดา ตกอยู่ข้างถนนนะไม่เห็นไม่มีใคร อยู่แถวๆนั้นก็เก็บมาเป็นเจ้าของเป็นของตัวอันนี้มันก็ เรียกว่าศีลพร่องนะเพราะว่ามีความโลภ จากนี้เนี่ยสมาทานศีลห้าแล้ว มีอานิสงส์มากก็จริงนะแต่ว่าก็สู้การออกบวชไม่ได้ ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ <laughs> ไม่ใช่บวชตามประเพณีนะ บวชเพื่อปฏิบัติอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะว่าการบวชนี่ มันต้องอาศัยความ ตั้งใจ การทุ่มเท มากกว่าศีลห้านะสมาทานศีลห้านี่ก็แค่รักษาศีลห้าข้อ แต่ว่าการบวชนี่ ต้อง รักษาศีลหรือวินัยที่เรียกว่าสิกขาบทนี่ต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ แม้จะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ยังเยอะกว่าศีลห้าเยอะ อันนี้ก็เป็น เป็นคำสอนนะหรือเป็นแง่คิดนะที่พวกเรานะ พึงระลึกเอาไว้โดยเฉพาะข้อที่ว่าเนี่ย การให้ทานแก่ผู้มีศีล หรือการบุญถวายทำบุญถวายพระเนี่ยมันก็มีอานิสงส์น้อยกว่าการ สมาทานศีลห้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะเคยได้ยินมาแล้วว่าทานนี่ มีอานิสงส์น้อยกว่าศีล และศีลเนี่ยก็มีอานิสงส์น้อยกว่าภาวนา ถามว่าภาวนาแค่ไหนนะ มีพุทธพจน์ตอนหนึ่งนะท่านตรัสไว้น่าสนใจท่านบอกว่าการเจริญเมตตาจิต แม้ชั่วสูดดมกลิ่นหอม มีอานิสงส์มากกว่า การ สมาทานศีลห้า มากกว่าการเลื่อมใสในในพระรัตนตรัย และยิ่งกว่านั้นนะก็คือ มีผลมากกว่าการถวายทานแก่พระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โอ้ข้อนี้นี่ แสดงว่าการเจริญเมตตาจิตนี่ สำคัญจริงๆเลยนะ ชั่วดม แม้เจริญเมตตาจิตชั่วดมสูดดมกลิ่นหอมนี่ มีอานิสงส์มากกว่าการ รักษาศีลหรือสมาทานศีลห้า อันนี้มันก็ถือว่า สำคัญไม่น้อยแล้วนะเพราะว่าสมาทานศีลห้านี่มันต้องใช้ความเพียรเยอะ แต่ก็สู้เจริญเมตตาจิตเพียงชั่วสูดดมกลิ่นหอมไม่ได้ ชั่วสูดดมกลิ่นหอมนี่ก็ก็ไม่นานนะ แต่ว่ามันต้องอาศัยใจนะใจที่บริสุทธิ์หรือว่า ใจที่ประกอบด้วยเมตตา ไม่มีความโกรธความเกลียดเจือปนนะ คนที่รักษาศีลห้าเนี่ยแต่ว่าใจมีมีความโกรธความเกลียดความเครียดนี่อันนี้มีเยอะนะ ไม่ว่าคนวัดหรือว่าคนไกลวัดสมาทานศีลห้าแล้วแต่ว่า ยังขี้หงุดหงิดขี้โกรธขี้ก้าวร้าวยังมี ชอบบ่นนั่นบ่นนี่อันนี้อันนี้ก็มีอยู่ เพราะว่า ควบคุมรักษาเพียงแค่ การกระทำและคำพูดนะแต่ว่าใจนี่ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ แต่ถ้าเจริญเมตตาจิตนี่นะ ถ้าทำให้จิตนี่ผ่องใสสะอาดไม่มีความโกรธความเกลียด แม้เพียงชั่วขณะเดียวนี่นะมันถือว่ามันอานิสงส์มาก มากกว่าการรักษาศีล แล้วก็ยิ่งกว่านั้นคือมากกว่าการถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โอ้ยถวายทานแก่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนี่โอ้มันเป็นเรื่องยากนะ คนรุ่นเรานี่ไม่มีโอกาสแล้ว นะ เพราะพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปนิพพานไปนานแล้ว แต่แม้กันนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่า เพียงแค่เราปฏิบัติตามพระองค์นะก็คือเจริญเมตตาจิตชั่วสูดดมกลิ่นหอมนี่ มันก็ได้อานิสงส์มาก อันนี้แสดงให้เห็นว่าการเจริญเมตตาจิตเนี่ยหรือว่าการภาวนาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวสำคัญในแง่ที่ช่วยขัดเกลาจิตใจ ขัดเกลาจิตใจให้ บริสุทธิ์สะอาด เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเศร้าหมอง เพราะว่าความโกรธความเกลียด แต่เจริญเมตตาจิตนะ ชั่วสูดดมกลิ่นหอมก็ยัง สู้ภาวนาอีกอย่างนึงไม่ได้นะ ก็คือการเจริญอนิจจสัญญา อนิจจสัญญาคือการพิจารณาสิ่งต่างๆว่าไม่เที่ยง ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีมันก็ไม่เที่ยงบ้านเรือน ที่เราอยู่มันก็ไม่เที่ยง รวมทั้งสังขารร่างกายของเราก็ไม่เที่ยง คนรักพ่อแม่ลูกหลาน นะคู่ครองก็ไม่เที่ยง กายใจเราก็ไม่เที่ยงนะ พิจารณาเงี้ยอยู่ เรื่อยๆนะ ไม่ต้องนานนะท่านบอกว่าเนี่ยเจริญอนิจจสัญญา ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ชั่วลัดนิ้วมือเดียวนี่มีอานิสงส์ นะ มากกว่าการ ถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยรูปนะ <laughs> ร้อยรูปนี่ ไม่ใช่ง่ายเลยนะกว่าจะหามา หรือกว่าจะพบเนี่ย แล้วจะในเมืองไทยจะมีถึง ร้อยรูปครบหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แม้กันนั้นเนี่ย ถึงแม้จะหาครบนะถวายทานกับ พระอรหันต์ร้อยรูปเนี่ยก็ยัง มีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญอนิจจสัญญา เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวไม่ได้ ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือถวายทานกับพระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญอนิจจสัญญา แม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว อันนี้อาจเป็นเรื่องราวที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังนะแต่ว่า มันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกนะ ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่น่าคิดนะว่าเนี่ยการภาวนานี่สำคัญมาก งั้นที่เราแผ่เมตตาเมื่อสักครู่เนี่ยก็ดีหรือว่าการที่เรามองชีวิต แล้วก็ระลึกหรือตระหนักถึงความไม่เที่ยง นะ อ่านข่าวหนังสือพิมพ์ฟังเรื่องราวจากคนนั้นคนนี้แล้วเออ เราก็ เข้าใจหรือว่าเตือนใจเราถึงความไม่เที่ยงของชีวิตของสังขารและของตัวเราเองด้วย แค่เพียงประเดี๋ยวเดียวนี้ก็ได้บุญมาก ถึงแม้ว่าไม่มีโอกาสถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยรูปนะไม่มีโอกาสถวายทาน แก่พระพุทธเจ้า แต่ว่า ก็ไม่ต้องเสียใจนะถ้าเพียงแต่เรา ปฏิบัติตามพระองค์ก็คือ ให้ระลึกหรือพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวงอันนี้เรียกว่าภาวนาซึ่งทำให้เกิดปัญญา เจริญเมตตาจิตนี่ มันทำให้ใจสงบนะแต่ถ้าเจริญอนิจจสัญญานี่มันทำให้ใจสว่างคือเกิดปัญญา ซึ่ง จะช่วยนำพาจิตใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ได้